บ่อสมารถบินไปใดพ่อจะได้กินอาหารให้อิ่มท้องและอยู่อย่างสุขสบายอีก้าใดโอกาสก็เว่เติมอีกว่าเฮ้านี่แมนผู้มีสินรรมมีสัจจะทมเฮาจะพาพวกเจ้าไปแท้แต่ว่าเฮาบ่อสมารถขนพวกเจ้าไปหมดใดบาทเดียวต้องได้ขนไปเทื่อละโตสองโต และใส่เวลาหลายวันจึงจะหมดผงปลาจึงได้รึกษากันว่าถาเห้าไปเถือละโตสองโตบางทีเห้าอาจจะเป็นอาหารให้มั่นก็ไดู้งปลาจึงเวาต่ออีกาว่าเจ้าบอไดมาตัวกินผงห้าตีและสิเหตุแบบใดให้วงห้าเสืออีกา